The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The State Times สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ คุณอยู่กับหยก The State Times และนี่คือ The State Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ คุณรู้จักคำว่ากำมะลอไหมครับ กำมะลอนี่ใช้กับคนปลิ้นปล้อนโกหกหลอกลวงใช่ไหม แล้วถ้ามันมาจับกับคำว่าเจ้าชาย กลายเป็นเจ้าชายกำมะลอ ประเทศไทยมีเจ้าชายกำมะลอ อยู่เหมือนกันนะฮะแต่เป็นเจ้าชายที่ อ้าง ความเป็น พระโอรสของกษัตริย์กัมพูชา คือองค์นโรดมและหม่อมเจ้าหญิง พระองค์หนึ่งของสยาม ผมกำลังพูดถึงพานดุรีเจ้าชายกำมะลอครับ เรื่องของเรื่องนะครับ ที่ผมได้ยกเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันเพลินๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการที่ผมได้เอาหนังสือ ชื่อว่าโครงกระดูกในตู้นะครับของอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยนะครับกลับมาอ่าน นะครับ เล่นๆปกติผมชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะบางทีก็จะอ่านซ้ำไปซ้ำมาอยู่นะครับเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มนึงที่เอามาอ่านเล่นๆได้เพลินๆนะครับ ก็มีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับท่านป้าของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์นั่นก็คือหม่อมเจ้าหญิงชวีวาทปราโมชนะครับเป็นท่านป้าของท่านอาจารย์หม่อมนะครับ ซึ่งหลายท่านก็น่าจะทราบว่าหม่อมเจ้าหญิงชวีวาทเนี่ยนะครับเป็นโครงกระดูกในตู้ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์จริงๆเพราะว่า ท่านทรงหนีไปเขมร นะครับซึ่งว่ากันว่า นะยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ ละครในราชสำนักเขมร ส่วนหนึ่ง ก็มาจาก หม่อมเจ้าหญิงชวีวาทนี่แหละที่นำไปเผยแพร่ ในราชสำนักเขมร ซึ่งจะถูกจะผิดจะจริงจะไม่จริงประการใด อันนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในบทนี้นะครับใน EP นี้ นะครับแต่ว่าถ้าคนไหนสนใจสามารถไปค้นคว้าได้แล้วก็ลองไปอ่านหนังสือโครงกระดูกในตู้ดู มีเรื่องราวสนุกๆให้ได้สัมผัสกันนะครับทีนี้ เนื้อหาหลักกลับมาที่หม่อมเจ้าหญิงชวีวาทปราโมชดีกว่า ท่านนั้นทรงหนีไปเขมรครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดไว้ในโครงกระดูกในตู้ว่า พระองค์นั้นได้ไปเป็นเจ้าจอมอีกองค์หนึ่ง ในสมเด็จพระนโรดม กษัตริย์เขมรในเวลานั้นนะครับถึงขนาดที่มีพระโอรสร่วมกันอันนี้ผมอ้างจากตามหนังสือ นะครับแต่ทว่าพระองค์เจ้าในที่นี้ เมื่อมีการชันสูตรแล้ว ชันสูตรใช้คำว่าชันสูตรนะพิสูจน์ก็ได้อะ ก็ปรากฏว่า ไม่มีอยู่จริงนะครับอีกทั้งเรื่องราวการเป็นเจ้าจอมนั้นก็ไม่เป็นจริง แต่ กลับมาปรากฏพระองค์เจ้ากำมะลอ ที่อ้างตนเนี่ยนะครับเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงของกัมพูชา นะครับชื่อว่า พระองค์เจ้าพานดุรี บางที่ก็เรียกว่าพานดูรีบางที่ก็เรียกว่าพานคูลี บางที่ก็เรียกว่าพานตุคีก็แล้วแต่แต่ ในตอนนี้เราเรียกว่าพระองค์เจ้าพานดุรีแล้วกันนะครับ เรื่องของเรื่องมีอย่างนี้ครับ ในช่วงต้นรัชกาลที่7ครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับ ในปีพ.ศ. 2469 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นทรงได้รับหนังสือส่วนพระองค์จากพระองค์หญิงมาลิกานะครับซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของฝั่งกัมพูชาเขานะครับ ซึ่งในหนังสือนั้นมีเนื้อหาโดยสรุปว่า พระองค์นั้นทรงได้ข่าวว่ามีเจ้านายเขมรเข้ามาตกระกำลำบากอยู่ในหัวเมืองสยาม จึงใคร่ขอความกรุณาให้สมเด็จกรมพระยาดำรงให้ทรงช่วยสืบหา หากว่าเป็นจริงก็จะทรงช่วยสงเคราะห์ช่วยเหลือเจ้านายองค์นั้นสืบไป ทีนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงก็ แน่ขอมาแบบนี้ก็ทรงช่วยสืบหาเจ้านายที่ว่านั้นให้นะครับเพราะว่าพระองค์นั้นก็เคยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนาะนะครับ ถัดมาอีก2ปี นะครับก็ได้รับรายงานจากเจ้าเมืองพิจิตรครับ ว่าได้พบชายชาวเขมร อ้างตัวว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ชื่อ พระองค์เจ้าพานดุรี มารดาเป็นเจ้านายสยามพระนามว่าหม่อมเจ้าหญิงชวีวาทปราโมช จึงได้นำตัวไปสอบสวนพร้อมถ่ายรูปไว้ ก่อนจะส่งเป็นรายงานมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมกับหนังสือฉบับหนึ่งจากพระองค์เจ้าพานดุรี โดยมีเนื้อหาระบุไว้แบบนี้ครับขออนุญาตใช้ ภาษา จากหนังสือนะ ขอพระเดชะ ปกเกล้าปกกระหม่อม ขอพระราชทานกราบถวายบังคมทูลกรมพระดำรงราชานุภาพ ขอทราบใต้ละอองธุลี ข้าพระพุทธเจ้าขอเล่าความตามต้นเนิ่ม เมื่อแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หม่อมเจ้าแม่ชวีวาทได้ออกจากพระราชอาณาจักรสยามไปที่พึ่งอาศัยอยู่ในประเทศเขมร ได้บังเกิดข้าพระพุทธเจ้าคนหนึ่ง แล้วได้เล่าบอกว่าเป็นพระราชตระกูลในสยาม ตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้ารู้ความมาก็ตั้งใจว่าจะทนุบำรุง ชาติสยามให้อุตมชาติอยู่ บรรลุมาถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จรัชกาลที่ 6 หม่อมเจ้าแม่ได้กลับมาอยู่ในสยาม 16 ปีแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าก็ได้พยายามตามมา หวังใจจะได้พึ่งพระบูรพโพธิสมภารตั้งแต่เกิดมา ข้าพระพุทธเจ้าเกิดมารู้ตัวว่าพระมารดาเกิดเป็นชาติสยาม ก็ตั้งใจจะรักษาชาติสยาม ให้อุตมชาติที่ข้าพระพุทธเจ้าเข้ามานี่จะได้แข่งคล้าย ยกเนื้อยกตัวดูถูกพระเจษฎาพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็หาไม่ได้ ประโยชน์จะสืบหาพระมาดาให้เห็นเท่านั้น และจะไม่ให้ระคายในพระราชตระกูลสยามด้วย ควรไม่ควร ก็ตามแต่จะทรงพระกรุณาโปรด เพราะข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนเขมรเข้ามาใหม่แล้วไม่รู้ความผิดชอบ ลงชื่อพานตุกี ภาษาก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นชาวต่างชาติเขียนภาษาไทยนะครับ เอาล่ะ แต่พอส่งหนังสือมาแบบนี้มีรูปประกอบอย่างนี้ จริงๆแล้ว สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นท่านทรง พระสมาร์ท <laughs> ท่านทรงสืบเรื่องราว ของนายพานดุรีนี้ตั้งแต่แรก เริ่มแล้ว ตั้งแต่หม่อมเจ้าชวีวาทนั้น ทรงกลับมาสยาม พระองค์ทรงทราบเรื่องแล้วนะครับว่า หม่อมเจ้าชวีวาทนั้นทรงมีบุตรชาย แต่ว่าเกิดกับผู้ใดไม่ชัดแจ้ง พบแต่เพียงว่าติดคุกอยู่ฝั่งเขมร พอได้เรื่องได้ราวแล้ว จากเรื่องราวที่บอกว่ามีหนังสือแจ้งมาจากพระองค์มาริกาผ่านไป2 ปี มาตกระกำลำบากอยู่ในเมืองไทยติดคุกเมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรืออะไรก็ตามนะฮะจนเจ้าเมืองพิจิตรได้เจอแล้วมีหนังสือรายงานเข้ามา จับเรื่องชนกัน ชัดเจนแล้วไอ้หมอนี่แหละ คือคนที่พระองค์มาริกานะครับเจ้าหญิงของเขมรนั้นได้บอกมา ก็ เลยมีนะครับพระองค์นั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงก็เลยส่งหนังสือแจ้งไปที่พระองค์หญิงมาริกานะครับ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์นะครับ ทุกอย่างก็จบได้คำตอบหมด สมเด็จกรมพระยาดำรงก็ได้ทรงรับหนังสือของพระองค์หญิงมาริกากราบทูลตอบมานะครับเรื่องนี้นะครับว่าแบบนี้ครับ หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดเมื่อเสเพลไปอาศัยอยู่ในกรุงกัมพูชา สมเด็จพระนรมจะได้เลี้ยงหม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดเป็นเจ้าจอมห้ามก็หาไม่ เมื่อหนีตามในเวรพึ่งในเวรพึ่งก็คือเป็นในเวรชื่อพึ่ง เป็น เขาเรียกว่าเป็นข้าหลวงที่อยู่ใน พระบรมราชวัง หม่อมเจ้าหญิงชวีวาสเนี่ยหนีตามไอ้นายคนนี้ไปนะครับไปกัมพูชา หม่อมเจ้าหญิงชวีวาสนั้นได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนโรดมครั้งหนึ่ง ทรงบอกว่าถ้าจะอยู่ในวังท่านก็จะทรงเลี้ยง แต่หม่อมเจ้าหญิงชวีวาสกราบทูลว่า ท่านมีครรภ์นะครับท้องแล้ว กับนายเวรพึ่ง สมเด็จพระนโรดมก็ทรงอนุมัติตามนั้นก็คงอยู่ไม่ได้เนาะ หม่อมเจ้าหญิงชวีวาสก็เลยไปอยู่กินกับนายเวรพึ่งเป็นแบบ เมียน้อยเขาเพราะไอ้นายเวรพึ่งเนี่ย มีเมียอยู่แล้ว2 คนโอ้โห แสดงว่าใช้ได้นะ ไม่ธรรมดานะครับฉะนั้นไม่แปลกใจที่ถูกเกี่ยวแล้วพาไปอยู่ได้นะครับ พออยู่กับนายเวรพึ่งได้ไม่เท่าไหร่ไปอยู่ในฐานะเมียน้อยเนาะ ก็เลยได้วิ่งออกไปได้กับออกยานครบาลอันนี้เป็นพญานะฮะแต่ว่าในเขมรในกัมพูชานั้นยังเรียกว่าออกยาอยู่นะครับชื่อว่าออกยานครบาลมัน แล้วก็เสเพไปได้กับออกยาสแรนทิบดี ปันหรือแสนทิบดีแต่ผมออกเสียงแบบกัมพูชาคือสแรน ทิบดีนะครับเจ้าเมืองละลาเปื่อย เป็นผัวอีกคนหนึ่ง3แล้วนะ แล้วก็บังเกิดบุตรชายด้วยกันชื่อนุช ซึ่งตั้งตนเป็นพระองค์เจ้าพานดุรีนั่นแหละ นะครับเมื่อเด็กชายนุชเนี่ยยังเป็นเด็กอายุสัก6 ขวบ หม่อมเจ้าปุกซึ่งเป็นเจ้าหญิงนะครับของไทยเราอีกพระองค์หนึ่งนะครับเป็น พระราชธิดาเป็นพระธิดานะครับขออภัยในเจ้าฟ้าอิสราพงศ์นะครับเป็นพระอัครนารีเนี่ยเอาตัว ไปเลี้ยงไว้ในวังนะครับก็คือเห็นว่าเป็นเจ้านายไทยด้วยกันนะครับก็เลย ให้หม่อมเจ้าชวีวาสแล้วก็เด็กชายนุชเนี่ยนะครับให้เข้าไปในวัง ให้บ่าวในกรมเนี่ยลูกเรียกลูกชายของหม่อมเจ้าชวีวาสว่าคุณ ใช่ไหมฮะเรียกได้ดีนะฮะ คนอื่นๆก็เลยเรียกตามกันไปก็เลยเรียกว่าคุณนุชคุณนุช แล้ว ไผลไปได้กับพระพิทักษ์ราชฐานทองเป็นผัวอีกคนหนึ่ง ต่อมาพระพิทักษ์ราชฐานนั้นสิ้นชีพไป หม่อมเจ้าชวีวาสก็ได้ผัวใหม่เป็นที่ขุนศรีมโนมัย อยู่กรมกาวาเลรี่ในพระนโรดมแหมกาวาเลรี่ภาษาฝรั่งเศสมาเลยทีเดียวนะครับก็อยู่ด้วยกันเป็นช้านานหลายปี เจ้านุช บุตรชายของหม่อมเจ้าชวีวาสกับเจ้าเมืองละลาเปยนั้นก็อยู่ด้วยกันก็คือ ลูกไปอยู่กับพ่อ แม่ได้ผัวใหม่ ประมาณนั้นนะครับทีนี้ นุชนั้นมีบิดาเป็นเจ้าเมืองละราเปื่อยนะครับชื่อปัน มีเชื้อเป็นเจ๊ก หาเป็นเชื้อเจ้าไม่ได้ บุตรชายหม่อมเจ้าชวีวาทนั้นในปลายแผ่นดินสมเด็จพระนโรดมติดคุกอยู่ครั้งหนึ่งนะครับออกจากคุกพร้อมกันกับนักโทษด้วยกันหลายร้อยคนเมื่อขณะเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ ในแผ่นดินพระศรีสวัสดิ์ในระหว่างพุทธศักราช 2461 ถึง 2462 บุตรชายหม่อมเจ้าชวีวาทก็ติดคุกอีกครั้งหนึ่ง แต่โทษเป็นประการใดกระหม่อมฉันก็ลืมไป จำได้แน่ว่าติดคุกด้วยตั้งตนเป็นโจรกรรมในครั้งแรก ในครั้งหลังดูเหมือนจะไปตั้งตนว่าเป็นเจ้า วันนี้ได้รับจดหมายลายพระหัตถ์ของฝ่าพระบาทก็จวนเพลานักแล้วไปดูบัญชีคุกไม่ทัน วันนี้และวันนี้เป็นวันกำเนิดพระเยซูกระทรวงหยุดทำงาน นะครับก็คือตอนนั้นฝรั่งเศสก็จะมีข้าราชการที่เป็นโทษทีกัมพูชาก็จะมีข้าราชการเป็นฝรั่งเศส ก็เลยหยุดทำการพอสมควรเหมือนกันมีข้าราชการเป็นฝรั่งนะฮะก็หยุดวันกำเนิดพระเยซูเนาะ อ่ะแล้วพอเปิดกระทรวงนะครับพระองค์เจ้าหญิงมาริกาก็มี หนังสือส่งมาเพิ่มเติมอีกนะครับมีความว่าอย่างนี้ครับโอ้โหหนังสือมันมาก ถวายบังคมยังใต้ฝ่าพระบาททรงทราบ กระหม่อมฉันไปขออนุญาตกระทรวงยุติธรรมค้นหาหนังสือคุกและสารกรมทัณฑ์ซึ่งตุลาการตัดสินจากโทษในนุชบุตรชายหม่อมเจ้าชวีวาทซึ่งตั้งตนเป็นเจ้าพานดุรีนั้น โทษเมื่อแผ่นดินก่อนนะครับสมัยของพระองค์เจ้านโรดมนะครับและแผ่นดินปัจจุบัน ค้นหายังไม่พบ พบแต่สำเนาสารกรมธรรม์ศาลอุทธรณ์กรุงพนมเปญเห็นพร้อมตามศาลพัตบองขาดโทษเมื่อตอนปลายที่สุดสารกรมราชทัณฑ์ตุลาการเมืองพัตบองเลขที่194ลงวันที่26ตุลาคม 2464 สรุป พานดุรีเคยอ้างตนเป็นเชื้อเจ้าที่เขมรมาแล้ว นะครับตามที่บันทึกไว้ขณะที่ขุนศรีมโนมัยสามีคนสุดท้ายของหม่อมเจ้าชวีวาทกำลังป่วยหนักด้วยไข้ทรพิษ ความกลัวว่าหมอจะมายึดเรือนแล้วเผาทิ้งสมบัติเพราะติดโรคร้ายจึงรีบขายเรือนสมบัติทั้งหลายนะครับจากนั้นก็หนีไปเมืองบาสักในกัมพูชาต่อมานุชก็สมอ้างว่ามีศักดิ์เป็นราชบุตรในกษัตริย์นโรดมจนมีคนหลงเชื่อให้เงินให้ทองไปไม่น้อยแล้วก็หนีออกจากบาสักไปยังพัตบองและใช้วิธีเดียวกันกับที่บาสักแต่คราวนี้ถูกจับเข้าคุกเป็นครั้งที่สองในข้อหาตั้งตนเป็นราชบุตรกษัตริย์ จนได้รับอภัยโทษปล่อยตัวเมื่อสมเด็จพระนโรดมสวรรคตและผลัดราชการก็ข้ามมาที่สยามเพื่อตามหาหม่อมแม่ ในว่าอยากได้มรดก แต่ถูกจับนะฮะที่เมืองพิจิตร ตามที่กล่าวไว้ข้างต้นซะก่อนนะฮะ เหตุการณ์ที่สมอ้างดังได้เล่าไปนั้นส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่ พานดุรีได้รับการเลี้ยงดูมาจากในวังทำให้เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติการวางตัวจะมีความน่าเชื่อถือเมื่อสมอ้างเป็นเจ้าชายจึงทำให้มีผู้หลงเชื่อ แม้ว่าขณะที่พานดุรีถูกจับจะมีอาชีพเป็น หมอดูและช่างศักดิ์ก็ตาม แล้วก็ อย่างเงี้ยนะครับเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ยังมีการแอบอ้างอีกหลายๆ ครั้งนะครับ แต่ไม่ใช่พานดุรีแล้วแต่ยังมีคนแอบอ้างเป็นเจ้านายเขมรอีกหลายกรณีในช่วงเวลา จากพานดุรีเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ต่างกรรมต่างวาระกันไปครับแหม เรื่องนี้ต้องบอกว่ามีบันทึกไว้มันจริงๆครับกับพระองค์เจ้าพานดุรีเจ้าชายกำมะลอ วันนี้พูดแล้วก็มันปากเหลือเกินเอาละเดี๋ยวไว้ก็ติดตามใน EP หน้านะครับวันนี้ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับหยก The State Time นะครับคงจะอำลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The State Times